บรรยากาศในโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรวันนี้ไม่ต่างจากวันหยุดเสาร์อาทิตย์มีเพียงเจ้าหน้าที่และครูเท่านั้นที่เดินทางมาทำงานเนื่องจากทางโรงเรียนประกาศหยุดเรียนเป็นการภายในเป็นเวลาหนึ่งวันจากการชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงคุณผู้ชมครับโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรนะครับเป็นอีกหนึ่งในเก้าโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การชุมนุมทำให้วันนี้นะครับทางโรงเรียนต้องหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวันเพื่อประเมินสถานการณ์รวมทั้งที่ตั้งของโรงเรียนนะครับอยู่ใกล้กับสถานที่ราชการหลายแห่งทำให้การเดินทางของผู้ปกครองและนักเรียนค่อนข้างที่จะลำบากครับผู้อำนวยการโรงเรียนยอมรับว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้เด็กเกิดความเคยชินแต่ทางโรงเรียนก็ไม่ได้ชะล่าใจได้ตั้งคณะกรรมการของโรงเรียนขึ้นมาเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการชุมนุมที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่หากไม่มีเหตุการณ์รุนแรงพรุ่งนี้ก็จะเปิดการเรียนการสอนตามปกติ
ยืดยืดเยื้อเนี่ยเราเราไม่กลัวนะครับเพราะเด็กเด็กเขาก็จะเรียนรู้ทั้งเด็กทั้งครูก็จะเรียนรู้ในการเอ่อเอ่ออยู่ร่วมกับนะฮะอยู่ร่วมกับการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆเพราะมันจะมีมาเสมอแต่สิ่งที่เรากลัวคือว่าเราเรากลัวเรื่องเรื่องเอ่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักเรียนเป็นหลัก
นอกจากโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรแล้วทีมข่าว NBT News Focus ได้ตระเวนสำรวจโดยรอบพื้นที่ที่ประกาศบังคับใช้พรบความมั่นคงเพื่อควบคุมสถานการณ์การชุมนุมพบว่าโรงเรียนวัดราชผาติการามซึ่งตั้งอยู่ใกล้บริเวณสะพานสังฮีเป็นหนึ่งในเก้าโรงเรียนประถมในเขตดุสิตก็ปิดการเรียนการสอนด้วยเช่นกันด้วยเหตุผลจากความไม่สะดวกในการเดินทาง
การสัญจรไปมานะคะคือเด็กอยู่ละแวกนี้ก็จริงแต่ว่าบางทีผู้ปกครองก็ทำงานอยู่หลายสถานที่เนาะเวลา สัญจรไปมาเนี่ยมันมันทำให้ ติดขัดเรื่องการเดินทางมาก
การชุมนุมที่เกิดขึ้นนอกจากจะกระทบต่อการเดินทางไปมาโรงเรียนของเด็กนักเรียนแล้วยังทำให้ชั่วโมงเรียนของนักเรียนได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทางโรงเรียนจึงต้องสอนชดเชยให้ในภายหลังเพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับของกระทรวงศึกษาธิการ
ตรงนี้เวลาเรียนเนี่ยเราต้องเรียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเรียนหนึ่งเทอมเนี่ยจะประมาณหนึ่งร้อยวัน ถ้าไม่ครบเราก็สอนเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนโรงเรียนวัดธรรมาภิรตารามโรงเรียนวัดจันทรสโมสรโรงเรียนวัดเทวราชกุญชรโรงเรียนวัดสมนานำบริหารโรงเรียนวัดประชาระบือธรรมโรงเรียนวัดสวัสดิ์วารีศรีมารามโรงเรียนวัดราชผาติการามและโรงเรียนสุโขทัยจะหยุดการเรียนการสอนพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันก่อนที่จะกลับมาเปิดสอนตามปกติในวันศุกร์นี้ณัชนนท์ อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus